Cruise Partnership เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ ตัวเฮียบินได้ เอ้ยกลืนน้ำลายก่อนเลยครับ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Medal of Honor Allied Assault นะฮะ อ้าว ก็เกมเดิมนี่หว่า เฮ้ย cast จบไปแล้วกลับมา cast ทำไมอีกเนี่ย โอ้ ตายแล้ว แต่ภาคนี้นะครับเป็นภาคเสริมนะครับ ไม่ใช่ภาคหลักนะฮะ เพราะว่าภาคหลักเรา cast จบไปเรียบร้อยนะฮะ อันนี้เป็นภาค Breakthough นะฮะ กับผมนะฮะ Domies Gaming นะครับ รับหน้าที่ cast เกมเหมือนเดิมนะฮะ อ่านว่า Breakthough หรือเปล่าวะ น่าอ่านถูกนะ โอเคนะครับ อันนี้เป็นภาคเสริมนะฮะ เนื่องจากว่าเราได้ cast ภาคหลักจบไปแล้วนะฮะ ก็ได้มีแฟนคลับท่านหนึ่งนะครับ มาบอกว่า เฮ้ยพี่มันมีภาคเสริมด้วยนะพี่ ไอเราก็นึกในใจ เอ๊ะมันมีภาคเสริมด้วยเหรอวะ ไอเราก็ลองไปหาข้อมูลดูว่ามันมีภาคเสริมอยู่ครับ มันมีอยู่ 2 ภาคครับ คือภาค Breakthough กับภาค Spearhead นะครับ หรือว่าภาคหัวหอกนั่นเองนะฮะ ซึ่งภาคหัวหอกเนี่ยค่อย cast ตอนหลัง เอาภาคนี้ก่อนละกัน ลอง new game ก่อนละกันนะฮะ เนื่องจากว่ามันเป็นภาคเสริมนะฮะ ก็เลยต้องมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เพื่อให้มันจบๆไปนะ ให้มันเต็มๆไปเลย อย่าให้มันค้างคานะฮะ มาที่ mission 1 ครับ Operation Thrust ทูนิเซียมาไกลเลยครับ โอเค medium นะเราระดับเดิมอยู่แล้วต้อง medium ตลอดนะฮะ medium เลย
On the eve of this great adventure, I send my best wishes to every soldier in the Allied team. To us is given the honor of striking a blow for freedom which will live in history. Men will speak with pride of our doings. We have a great and a righteous cause. Let us pray that the Lord, mighty in battle, will go forth with our army. I want every soldier to know that I have complete confidence in the successful outcome of the operations that we are now about to begin. With stout hearts and with enthusiasm for the contest, let us go forward to victory.
วันที่ 20 กุมภาพันธ์ครับที่
Listen up, Baker.
อเมริกาเหนือ
We gotta hold this line in Kasserine, and we gotta do it now.
อเมริกาเหนือ แอฟริกาเหนือแอฟริกาเหนือไม่ใช่อเมริกาแอฟริกา
This assault has been a complete mess.
นะ โอ้โห
This is our chance to show Rommel what the USA can do.
หมอก มึงเยอะ มาก และนี่มึงบ่นอะไรของมึง เนี่ย
Look out!
ดูหมวกนี่พวกเรานี่หว่า อ๋อ
Keep your eyes on the road, soldier!
ไปโอ้มีการแบกเปด้วยเมื่อกี้เห็นแบบแสดงว่าอาการนี่แบบว่าสาหัสสากรรจ์มากนะฮะ แสดงว่าสงครามครั้งนี้ไม่ใช่ สงคราม แบบธรรมดาธรรมดานะ
Baker, we gotta get our minesweepers and tanks through the opening in the pass and take those Jerrys out!
มันต้องมีการนองเลือดกัน เกิดขึ้นแน่ๆ
Air Recon has spotted a large German base
โอ้อย่างนั้นเหรอโอ้เข้าใจแล้วเข้าใจ
just through this pass. We need to know where the Krauts have stationed their artillery.
อ๋อป้อมปืนด้วยเหรอ
We'll be rolling blind in this storm, so unless we know exactly where they are,
เข้าใจ เอาเลี้ยว ทหารส่งทหารไป
we don't stand a chance.
ครับ ส่วนพวกเราครับออกไปข้างนอกนะฮะเกม save แล้วโอ้โหรถโอ้โหอุ้ยบึ้มบึ้มโอ้ยกระสุน เพียบเพียบ
This is it! Go clear me a hole, son!
โอเค
Hole, Sergeant!
จ้าเอามาแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นหาที่กำบังก่อนโอ้ยเกือบไปมีปืนอะไรบ้างวะเนี่ยมีทอมสันมีปืนโคแล้วก็มี M1 กาลาด M1 กาลาดนี่ปืนรอดอโอเคมาแล้วไอ้พวกนั้นพวกเราป่ะไอ้คนละพวกเสร็จอย่างนี้เสร็จ อย่าเล่นกับอย่ามาเล่นกับกูอ๋อ headshot เอ้ยไม่ตายเว้ยหน้าด้านเอ้ยระเบิดแน่เล่นระเบิด stick อุ้ยหลบก่อนเอ้ยอย่าเพลินอย่าเพลินเพลินเกินไปละเพลินเกินไปละ โอ้ใจเย็นใจเย็นเอ้ยหลบก่อนโอ้ยหมอบเลยหมอบ ไม่ได้เล่นนานลืมไปแล้วอ๋อ ไอ้นี่อย่า มายิงกูโอ้ยกูจะตายอีกแล้วจะตายอีกแล้วเปิดมาจะตายเลยเหรอ ไม่ได้อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายมันไม่สวยแบบนี้ มีของให้เก็บไหมไม่มีเลย น้ำมีไม่มีน้ำไหม คิดถึงน้ำก่อยมาก น่าจะมีแหละนะ ดับอีกหนึ่ง อีกตัวหนึ่งกำลังตามไปติดๆโอเคอ่ะ reload เอ้ยน้ำนี่ไงน้ำเคยวิ่งวิ่งวิ่งเอ้าติดที่อะไรวะเอ้ยไปเร็วไปเร็ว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 น้ำก่อยโอ้ยกูลงก่อนแล้วโอ้ยแล้วไป เอ้ยนี่ไงน้ำ อีกขวดหนึ่งกระโดดก่อยรอตายแล้ว ทางไหนทางไหนเอ้ยกระสุนกระสุน กระสุนปืนทอมสัน โอเคไปทางนี้โอ้ยป้อมปืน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 อย่าเล่นกับป้อมปืนไม่เอาไกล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  หมอกมันลงเยอะด้วยนะมันเลยมองยากอ่ะ หมอกมึงนี่แม่ง อากาศโอ้ยระเบิดขว้างมาเห็นเมื่อกี้ หลบได้ แหมกูโดนระเบิดขว้างมาเยอะแล้วโอ้ยเหี้ยกระสุนหมดเอ้ยเดี๋ยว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 เหี้ยเพลินเพลินเพลินอย่าเพลินอย่าเพลินอย่าเพลินโอ้กระโดดกระโดดกระโดดดึง หลบก่อนหลบก่อน โอ้ยเกือบไปเกือบไปโอ้ยตรงนี้เลย ไหนพวกไหน ใครอยากจะไฟมาเลย นี่ตัวหนึ่งเรียบร้อย หน้าสั่นนี่ reload แป๊บอันนี้ reload ได้นะทอมสัน M1 กระสุนแม่งหมดยิงเพลินโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 อย่ายิงเพลินอย่ายิงเพลินไปแล้วลงแล้วลงแล้วก่อยน้ำเยอะน้ำเยอะแถวนี้น้ำเยอะ ไป เดินตามลูกศรไปนะไม่รู้ว่าให้ไปทำอะไรแต่ก็ตามไปก่อนแล้วกันนี่อีกตรงนี้อีกเจาะโอ้ยระเบิดเห็นเลยนี่อีกตัวหนึ่งเจาะขาเขาเรียกว่าเจาะยางเรียบร้อย ผ่านไปแล้วหนึ่งเวฟตรงนี้กระโดดแล้วมึงจะขาดทำไมวะเอ้ยกระโดดดิไปเอาไม่ขึ้นอีกอ่ะ แค่นี้ขึ้นยากขึ้นเย็นไงวะไปเร็วๆหลังซ่อนหลังก่อนซ่อนหลังรถกอดอะไรมึงมาโอ้โหเพียบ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 รัวเลยยังมีตัวยังหน้าด้านเหลือตัวหนึ่ง อะไรยิงรถเหรอยิงรถทำไมยิงกูดิยิงกูอยู่ตรงนี้ทั้งคน แหมไอ้ป้อมปืนนี่มันมาจากไหนเยอะแยะวะเดี๋ยวใจเย็นหมอบก่อนเลย จ้าเอ๋ รัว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  ไปทางไหนตรงไปโอเคไปวิ่ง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 ซ่อนม็อบแอะยังได้อยู่ อู้อุ้ยเอ้ยยังโดนยังโดนยังโดนอีกเหรอเนี่ยยังโดนอีกเหรอเนี่ยยังโดนอีกเหรอเนี่ย ตรงไหนสองตัว ยิงให้หมดแม็ก ภาคหลังรู้สึกจะยิงเพลินไปหน่อยนะ คิดถึงเกมเนี้ยมันก็เลยยิงเพลินหน่อยเอ้ยกระสุน รอดตายแล้ว โอ้ตรงนี้มีหลุมอ๋อมีทางให้ไปคลานเล่นๆตาย กระสุนปืนM1 ก็เก็บมาด้วย ตรงนี้โอ้ ตรงไหนอีกวะโอ้หลังรั้ว อ๋อมึงมีรั้วเป็นเกราะป้องกันเหรอโถรั้วแค่นั้นก็จอกรั้วลวดหนามด้วย ได้รั้วลวดหนามเหรอกลัวที่ไหนล่ะปะโถ อุ้ยระเบิดพวกแป้งคว้างระเบิดกันจังเลยเว้ย แหมเห็นลอยกันมาตั้งแต่ไกลๆ อย่าซ่อนหลับพุ่มไม้พุ่มไม้ พุ่มไม้พุ่มไม้พุ่มไม้ก็ช่วยกูได้นะเว้ย นี่อีกตัวนี่อีกตัวอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะอะไรกับกูหนา โอ้ รอตัวไปครา ตรงนี้เป็นรถถัง นะรถถังรถถัง ไปทางไหนทางนี้เอ้ยอะไรวะอ๋อ มันเรียกว่าอะไรวะแถวเนี้ยทะเลทรายมันจะมีอ่ะ มันคล้ายเป็นกอหญ้ามันจะมีอยู่แต่ว่าลมแรงมากนะที่เนี่ยควันเลยคุ้งขนาดเอ้ยอะไรวะ เอ้ยอะไรวะ โอ้โห อุ้ยอุ้ยอะไรวะน่ะโอ้โหแต่โอ้ยรถถังโอ้โหเอ้ยอะไรวะ Cap Lock to get on the tank อ๋อกด Cap Lock ขึ้นรถถัง อ้าวโอ้โหมีขึ้นรถถังเอาเสร็จโจรดิอย่างงี้มันเลยอย่างงี้ อะไรครับ ตรงนี้อ๋อสลับโหมดเป็นปืนป้อมปืนได้โอเค มันนะสิอย่างงี้มันนะสิมันกลัวดิมีรถถังให้ขึ้นเนี่ย แม่มีของเล่นใหม่ให้เล่นกันอีกแล้ว สนุกกับสิอย่างนี้ ไปตามทางนะ ด้วยรถถังสุดทรงพลังและมีประสิทธิภาพสูงนะฮะ ก็ตามทางไป ตรงนี้นะ เฮ้ยข้างบนสะพาน โดนไหมไม่โดนเหี้ยกำแล้วมึงกำแล้วอุ้ยข้างบนแม่งเล่นบอมเล่นของหนัก พวกแม่งข้างบนเล่นของหนักข้างบนของหนักใช่ไหมไปปึ้ม มึงกันเองไปซะพวกโง่ไปละกูไปละ กูไปละกูไปละ ตรงนี้ อะไรโดนไหมไม่โดนเอ้ยตรงนี้รถถังอีกลำหนึ่งเอ้ยอีกเครื่องหนึ่งโอเคตรงนี้ป้อมปืน ใช่ไหม เล่นใช่ไหมเล่นอะไรกันนักกันหนาสนุกกันมากใช่ไหมพวกป้อมปืนนะฮะ เสร็จโจรหมดเกลี้ยง มันโจรต้องเสร็จเราดิเอ้ยตายดิลงได้แล้วพอหอมปากหอมคอลงได้แล้วไปแล้วตาบังเกอร์โอ้ย แหมมาอีก2ตัวหลับไปซะ เยี่ยม ถือว่าดีอยู่ ตรงนี้ โอ้ขอบใจมากที่เปิดประตูให้ขอบใจมาก ตรงนี้อีก ยังไง กด Caps Lock รู้สึกจะเปิดประตูโอเคนี่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง หลับเลยน้ำก๋อยมาอีกสองตัวหรือเปล่าวะตรงนี้2ตัวจริงด้วย เดาไว้ก่อนว่าต้องมี2ตัว เพราะว่ามันมีทางแยก2ทางเอ้ยประตูเปิดได้เอง ประตูมันจะเปิดเองได้ยังไงถ้ามึงไม่ได้เปิดฮะ อย่ามาเล่นกับไอ้มี่ไม่ใช่คนธรรมดามันโหดเกินไปแล้ว ภาคหลักกูเล่นจบแล้วนะเว้ยนี่กูมาเคลียร์ภาคเสริมอยู่ ตรงไหนวะน่าจะปาทางนี้นะฮะโอเคตรงนี้ออกบันไดอะขึ้น ข้างบนโอ้ข้างบนแหล่งเลยแหล่งเลยหลับ เอ้ยตรงนี้เอ้ยคันโยก เกม save เปิด อ้าวเอาขึ้นไม่ได้นี่หว่าอ๋อข้างบนไม่ได้เปิดว่าแย่จุงไม่เป็นไรลงทางเก่าก็ได้วะ โอเค มา ออกจากบังเกอร์นี้นะใช่ป่ะน่าจะใช่นะไอ้ เอาล็อก กำล็อกไม่เป็นไร ไม่สนใจเอ้ยเลือด เปิดเยี่ยมไปทางไหนวะทางขวาทางนี้ ซ้ายหักซ้ายโอเคขึ้นมานะฮะ แล้วก็ไปต่อนะครับ เฮ้ยอะไรวะ โอ้โหข้างบนข้างบนข้างบนโอ้โหโอ้โหดวงโอ้โห แบะหลังหักหลังหักหลังหักว้า แบะเรียบร้อย อุ้ย นี่มันบ้องข้าวหลามนี่โอ้โหเก็บมาก่อนเลย เลือดเต็มมันนี่หว่าโอ้ตรงนี้โอ้โหตรงนี้มาเป็นฝูงมาก็เป็นฝูง สอยไม่ให้หมด โอ้ยอะไรเออนี่อย่าหลับดิโอ้โหหมวกโอ้โหหมวกหมุนได้อีกแล้วเป็นหมวกลอยอากาศนะฮะโอเคไปเดินทางต่อนะ มาอีก2ตัวแล้ว เฮ้ยอะไรวะ ใครเล่นอะไรวะ เดินตามโอ้ยเชี่ยโอ้โห โอ้ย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  <coughs> อุ้ยเจอรถถังกูไอเลยตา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 ย ไม่ใช่ไอเพราะว่าไม่สบายนะน้ำลายเข้าคอโอ้ยตายตาย พูดนานไม่ได้ไงช่วงนี้เลยไม่ค่อยได้แคส โอ้มึงเล่นรถถังเหรอเนี่ยตายแล้วต้องขึ้นรถถังอีกครานหนึ่งแล้วมามึงเล่นใช่ไหมได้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  รอแป๊บรอแป๊บกำลังเดินทางไปรอแป๊บ ไม่ต้องกลัวมึงได้แดกลูกตะกั่วจากรถถังอันนี้แน่นอน รับรองเลยว่าเต็มเหนียวคันนี้บอกเลยว่าสุดยอดเอ๊ะใครเล่นอะไรอยู่วะ อย่าให้กูเห็นอย่าให้กูรู้ มันมาจากข้างหลังเอาข้างหน้าก่อนก็ได้วะ ข้างหลังใครข้างหลังเล่นอะไรกันเอากูไปต่อดีกว่าลงได้แล้วมาลงก็ลงวะข้างหลังใครเล่นอะไรเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มึงใครเล่นบอม ใครเล่นของหนัก ก็ไม่ได้มีอะไรนี่หว่าแล้วมันโดนอะไรวะรถถังแต่ช่างเถอะรถถังมันไม่ต้องใช้แล้ว เดินทางต่อได้เลยนะฮะ มาตรงนี้อุ๊ ตรงข้างนั้นตรงนั้นเอา M1 มาอ่ะ reload เร็ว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  ซูมก็ไม่ได้ให้ตาย เดี๋ยวต้องคานไปอย่าให้มันรู้ตัว เราต้อง stealth มาแล้วสองตัว stealth ไม่ได้ซะแล้วหมอกมันก็มาอีกแล้ว กูจะยิงไม่โดนเพราะหมอกนี่แหละ ให้ตายสิไป มาทำไม มาทำไม มาทำไมมามึงก็ตายมึงก็ตาย นี่อีกตรงนี้อีกยังหน้าด้านอยู่อีก ตายสิ ตรงไหนอีกตรงไหนอีกอู้ตรงนั้นมี น่าจะเป็นป้อมแฟงป้อมแฟงป้อมแฟง ป้อมแฟงอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวไปถามอาร์อีกรอบนึง อาร์มีมายุอ่ะเขารู้ดีโอ้ยไอ้ใครจากไหนวะตรงข้างบนข้างบนเหรออ่ะล่วงมาอ่ะไม่ล่วงมาหากูอีก สวยกูอีกอ่ะไม่เป็นไรตรงนั้นไกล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 หมอกลงเยอะแต่กูก็ยังเห็นนั่นอีกตัวหนึ่ง เราตาเหี่ยวนะฮะแดกผักบุ้งตลอดโอ้ ตรงไหนอีก โอ้ สองคนร่วมแรงแข่งขันช่วยกันยิงกู กูตัวคนเดียวนะไอ้สัตว์นะ อ๋อ ตรงไหนอีกตรงไหนอีก อุ๊ยตรงไอ้เดี๋ยว เลือดกูจะหมดเลือดกูจะหมด มีน้ำก๋อยกูแดกไหมเนี่ยตรงนี้ไม่มีด้วยอ่ะ และไอ้ M1 นี่แม่งก็ reload ไม่ได้ต้องยิงทิ้งยิงขว้างตลอดเบย ตรงไหนอีกวะตรงไหนมันปลอดภัยบ้างวะเนี่ย ตรงนี้ก็มีอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อย ไปหนึ่งศพ ไอ้ปมไอ้ต้องไอ้ตรงนี่ไงตรงนี้ตัว เรียบร้อย ไปแล้วไปกระโดดขึ้นไป เอ้ยเปลี่ยนเป็นทอมสันดีกว่ามาไอ้พวกนี้แม่งต้องรัวรัวรัวเรียบร้อยน้ำน้ำน้ำสองก๋อยเลยนี่ก๋อยหนึ่งไหมโอเค90รอดตายแล้วไอ้ป้อมแฟงนี่มันใช้ได้หรือเปล่าวะลอง Caps Lock ดูอุ้ยได้ด้วยเว้ย อ้าวสวยสวยอย่างงี้สวย อ้าว มึงหันได้แค่นี้เหรอโอ้ตายแล้ว จอกมากเลยวะช่างมันเถอะไปดีกว่า ไม่ใช่เรื่องจำเป็น ยังมีหลงเหลืออีกหรือเปล่าตรงเนี้ย อย่าให้รู้นะว่ามีหลงเหลือไปแล้วแหละโอ้นี่นอนตายโอ้ตายแผลเลยดูท่าตายมันโอ้นี่ ตายท่าพับเพียบนะฮะ คล้ายๆอยู่อันนี้ตายแบบคลาสสิกนะฮะคือนอนหัวจุ่มพื้นนะฮะ อุ้ยป้อมปืนมึงมาอีกแล้วไปป้อมปืนใช่ไหมได้ โอ้ยลง ตรงนี้ก็เป็นเอ้ยเอ็มอ๋อกับระเบิดก็ไม่ต้องไปดิลงทางนี้ก็ถูกต้องแล้วโหหมอกมึงลงจัดมาก หมอกจัดอุ้ยโอ้โหระเบิดมีระเบิดอย่างนี้วิ่งเลยกูวิ่งเลยน้ำก๋อยโอเคข้างบนกูไม่เล่นไปนี่อีกนี่อีก ยิงหัวยิงหัวยิงหัวเอาให้หัวสั่นกันไปเลยวันนี้ มึงไปวิ่งอีกวิ่งอีกนี่ตัวนึงอีกตัวนึงอย่าขวางทางกูจะวิ่งเอ้ยใครวิ่งผ่านหน้าไปแวบๆวะคนหรือผีวะเอ้ยคนนี่ว่ะคนแต่ไม่ใช่พวกเราก็ยิงแม่งเลยไปต่อเหลือ96ไอ้กล่องใหญ่ไม่เก็บนี่อีกเอ้ยนี่ใครวะ อ้าวเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยทำไมไม่เป็นไรพวกเราเปล่าวะพวกเราแน่ๆเลยไปต่อไม่สนใจ เราสนพวกเราไม่สนใจไปโอ้ยนี่ยังมีอีกตัวหนึ่ง มาเจาะยางเจาะยางจากเจาะยางน้ำแดกแม่งเลย
Lethal, thank God you're here. Our boys in the 1st Armored Division are heading in from the north.
เอ้ยนี่ไง พวกเราจริงๆด้วย
You need to scour that bunker for intel and cut off their comm lines so they can't call in reinforcements.
มีเพื่อนแล้วเว้ย จ้าจ้าเอามาแล้วก็จากไปอ๋อไปช่วยยิงต่อเอ้ยโอ้โหมา กูกำลังคุยกับเพื่อนมันมึงมาทำไมฮะ เปิดประตู Object has been added อ๋อมีภารกิจเพิ่ม Locate enemy bunker destroy enemy communication search the bunker for intelligence เข้าใจแล้วไป มีการให้ทำลายเครื่องวิทยุสื่อสารด้วยนะฮะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่าตรงไหนตรงนี้ตรงนี้โอ้โหแรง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 เอาเหี้ยกระสุนหมด แรงแรงเจอแรงเจอแรงแรงเลยแรงแรงเลยมึงแรงเลย แหมแรงนี่ เรือนี่แบบชัดเจนมากเพราะมันเป็นแรงนะครับ มึงจะ accent ทำไม เปิดประตูก็ เปิดประตู อย่าบอกดูแล้วระเบิดมึงจะลงอะไรกันนักกันหนาวะเอาเปิดมาเอาต้อนรับกูได้กูเข้าไปหานะ พิมพ์ดีดพิมพ์ดีดเก่าชิบหายอันนี้ล็อกอีกบาย ตรงไหนอีก ตรงไหนเป็นแหล่งอีก ตรงนี้แหล่งหรือเปล่า ตรงนี้แหล่ง อุ้ยระเบิดลงอีกแล้ว มาเปิดมาเปิดมาเรียบร้อยโอ้ข้างในเจอแล้วนั่นไง3เครื่องรวดเลย เครื่องมือสื่อสารทั้งหลายนี่ท่านนายพล ตายซะมึง แรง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 ใช่ไหมทำร้ายไม่ให้หมด อันนี้ก็ป้ายกับระเบิดมาวางไว้ทำไมวะ อัพเล่นเล่นใช่ไหมเอายังไงเอาเปิดเปิดเปิดเอาขอบใจมากที่เปิดให้เอาไปกูก็ไปอ่ะมึงเปิดกูก็ไปเอามึงอย่าปิดติกูจะเข้านี่อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่งมึงเล่นแม่งให้หมดอุ้ยระเบิดลงอีกแล้ว ตรงไหนตรงไหนอีกนี่ตรงนี้ เอาให้ตายเอาให้แม่งให้หมด ตรงไหนอีกโอ้โหแรงแรงอีกแล้วแรงแรงโอ้ทำไมกูกาดมั่ววะใจเย็นๆใจเย็นๆไอ้มี่มึงใจเย็นนี่ก็แรงแรงอีกแล้วโอ้โหข้างนอกนี่มาเป็นฮาเร็มฮาเร็มใช่ไหมต้องเจอของเล่นกูได้เล่นเป็นฮาเร็ม ได้เลยนี่ตัวหนึ่งอย่ามาซ่อนอย่ามาตีเนียนนี่อีกขอเปลี่ยนป้อมปืน ดียังทำไมกูรู้สึกมัน ในเกมนี้ที่ไร เลือดมันพุ่งพล่านตลอดเลยวะ อารมณ์มันขึ้นตลอดนะฮะ ก็มันนะฮะประตูนี้เปิดได้อ่ะเปิดได้ก็เสร็จ แท็บนะโอเค เล่นดีเซวัสวิส วันอัมมอร์ดิวิชั่นโอเค แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ไปเหอะไปแต่ว่าต้องเดินตามทางไปออนนี่โดนระเบิดสม ปิวเลยโอเค เอ๊ะนี่พวกเรานี่ว่าอ่าฮะพวกเราตอน แรกเจอแล้ว
Outstanding job.
เยี่ยม
Find a spot and hang on, Sarge. We're rolling for the Kasserine Pass.
จ้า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 โอเคไปขึ้นรถ เยี่ยมเรียบร้อยผ่าแล้ว เฮ้ย สำหรับ part นี้นะครับก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะพบกันใหม่นะครับ part หน้านะครับ part หน้ารับรองต้องมันกว่านี้แน่ๆนะครับโอเค part นี้เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ